ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเข้าใหม่น่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วเพื่อนค่ะ เคยเห็นกันไหมรุ่นนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นรุ่นที่มาไวไปไวมากๆนะคะ ออกรถกับพลอย จบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศนะคะ ตอนนี้ฝนลงแล้วนะพลอยอาจจะ speed คลิปลงไปนิดนึงนะ โอเคไหมนะคะ เป็น Mazda ซี เอ็กซ์ สาม เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง รถใหม่มากๆนะคะไมล์วิ่งไปแค่ หมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากได้ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสด เทิร์นรถ หรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ ดูแลให้ได้หมดเลยวันนี้นะคะ พิเศษอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เอาล่ะสำหรับนี้ค่ะ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เบนซินนะคะ น้องเป็นรถสีขาวกระจังหน้าเท่ๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ตาหวานๆเลยนะคะ ให้ดูกันในส่วนของล้อนะคะ ได้ล้อลอยสวยๆ พร้อมยางคุณภาพดีๆนะคะ บี เอฟ Goodrich จับไว้ให้หนึ่งชุดค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวปลายกระจกแบบนี้มาให้ด้วย มือจับทำงานร่วมกันกับกุญแจ Smart Keyless นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังกันค่ะ รถสวยมากๆนะคะ เป็นรุ่นที่โดนใจนะคะ คนทุกวัยจริงๆนะคะ ซี เอ็กซ์ สาม Sky Active Technology นะคะ กล้องหลังมีให้นะคะ ปลายท่อคู่แบบนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ไฟก็จะตกแต่งไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟกลมๆด้านหลังมาให้ด้วย กล้องหลังมีให้ค่ะ มาดูกันนะคะสำหรับภายในพื้นที่ห้องสัมภาระกันบ้างค่ะ ห้องสัมภาระนะคะ ภายในก็จะจุของได้เยอะนะคะ แบบก็จะสูงนิดนึงนะ ก็จะต้องวางของข้างบนแบบนี้ก็สะดวกดีนะ ไม่ต้องก้มนะคะ แผ่นรองยาง ซี เอ็กซ์ สาม ตรงรุ่นแบบนี้มาให้ เบาะพับราบได้นะคะ น็อตทุกตัวเดิมๆเลยให้ดูกันนะคะ น็อตเดิมๆจากโรงงาน นี่คือบรรยากาศภายในค่ะ เพดานก็สะอาดสะอ้าน ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเป็นผู้โดยสารกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ฝนก็ตกแล้วด้วยนะ ทำเวลาให้อยู่นะคะ นี่สำหรับภายในนะคะ ได้ชุดเบาะนะคะ ตัดเย็บทันสมัยนะคะ สวยมากๆงานนั่งได้สบาย เบาะสัมผัสนุ่มมาก ที่พักแขน นี่นะคะ ก็จะมีที่วางแก้วแบบดีไซน์เก๋ๆมินิมอลให้ด้วยนะคะ ไฟตรงกลางอยู่นี่นะคะ บรรยากาศด้านในก็นะคะ นั่งได้สบายกลิ่นหอมใหม่เลยนะคะ พร้อมแล้วมาเป็นคนขับกันเลยดีกว่าค่ะ นี่คนขับเชิญค่ะนะคะ ได้ชุดเบาะสวยๆ เป็นเบาะหนังนะคะ สลับผ้าที่แบบยืดหยุ่นได้ดีนะคะ มีแอร์แบ็กให้นะคะ โอเคนะคะ มาดูกันในส่วนของคนขับนะคะ นี่จ้ะ ขึ้นรถเลยดีกว่า อ่า นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ Cruise Control มีให้ รับสายวางสาย speaker ใดๆได้หมดมาดูไมล์กันนะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์วิ่งไปแค่ หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะคะ นี่กระจกปรับพับไฟฟ้าได้นะคะ สวยมากทุกคนดูสิ จอตรงกลางนะคะ มาพร้อมระบบนำทางเข็มทิศนะคะ มาให้แล้วก็มี navigator ตรงนี้มาดูกล้องหลังกันค่ะ กล้องหลังคมชัดแบบนี้เลยนะคะ พร้อมเลนนำสายตา ปรับแอร์ได้ง่ายๆตรงนี้ และนี่คือกุญแจ Smart Keyless นะคะ มีให้ถึง สอง ดอกนะคะ มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี ตรงนี้ Power Outlet ก็มีมาให้ด้วย โหมด Sport อยู่นี่แล้วนะคะ เบรกมือเบรกโฮ Auto Hold อยู่ตรงนี้พร้อมใช้งาน นี่จ้ะ Control Center สามารถหมุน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 ได้เลยนะคะ รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะ แถมเรายังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วด้วยเพื่อนคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ มาเป็นเจ้าของคันนี้กันนะคะ พิเศษเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาททุกคนนะคะ รถสวยๆ คุณภาพดีๆ คัดมาให้แล้วอีกหนึ่งคัน วันนี้ต้องทำเวลานิดนึงเห็นไหมคะ ฝนตกแล้วนะคะ ฝนตกที่นอกหน้าต่างแล้วนะจ๊ะ เอาล่ะ รถสวยๆ ประวัติดีๆ อีกหนึ่งคันน่าใช้มากๆ อยากให้ได้ อยากให้โดนกันนะคะ ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยค่ะ ยินดีช่วยดูแลจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ